นายหน้า TikTok คุณคือใคร ใน TikTok นักไลฟ์ นักรีวิว ดูคลิปนี้ให้จบจะได้ไม่หลงทาง ไม่ถูกหลอก สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ วันนี้ผมจะทำมาถามเพื่อนๆว่า เพื่อนๆรู้ไหมว่าตัวเองเข้ามาในเล่น TikTok เนี่ยเพื่ออะไร วันนี้เพื่อนๆจะเข้ามาเป็นนักไลฟ์หรือเปล่า แล้วเป็นนักไลฟ์จะต้องทำยังไง ถ้าวันนี้คุณอยากเข้ามาเป็นนักไลฟ์นะครับ ขึ้นมาไลฟ์สดเพื่อที่จะรับของขวัญโยนเหรียญห้อยหัวเป็นประธาน รองประธาน อุ้มประธาน รองประธานทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกิจกรรมของนักไลฟ์เนี่ย นะครับ เพื่อนๆจะต้องไปเรียนนะครับ กับคนที่เขาเป็นพวกนักไลฟ์มืออาชีพใช่ไหมครับ ก็จะมีหลายๆช่องที่เขาทำกัน นะครับ แต่ถ้าวันนี้ คุณคือนักรีวิว ถ้าคุณคือนักรีวิว สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับ โฟกัส การทำคลิปในช่องตนเอง โฟกัสการรีวิวสินค้า โฟกัสการทำคลิปที่มันมีคุณภาพคนน่าสนใจ โฟกัสการค้นหาสินค้าที่มันดีมีคุณภาพน่าสนใจ ค้นหาสินค้าที่ร้านค้าคะแนนร้านค้าดีๆ เพื่อจะได้เอาสินค้ามารีวิวและเราจะได้มียอดขาย เป็นนักรีวิวไม่จำเป็นต้องไปโฟกัส ในแบบฉบับของนักไลฟ์วิธีไลฟ์สดของนักไลฟ์ไม่สามารถเอามาใช้ เพื่อขึ้นไลฟ์สดเพื่อทำคลิปเพื่อรีวิวหรือว่าทำไลฟ์สดขายสินค้าได้ เพราะวิธีการเล่นหรือระบบต่างๆมันต่างกัน คุณไม่สามารถที่จะใช้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้หาตัวเองให้เจอครับว่าคุณเป็นนักไลฟ์หรือคุณเป็นนักรีวิว ถ้าเป็นนักรีวิวไม่ต้องไปสนใจเรื่องการไลฟ์ครับ ถ้าคุณจะไลฟ์สดเพื่อขายไปดูคนที่เขาไลฟ์สดเพื่อขาย อย่าไปดูนักไลฟ์สดที่ไลฟ์สดเพื่อรับของขวัญ เพราะวิธีการไลฟ์สดของนักไลฟ์สดรับของขวัญกับนักไลฟ์สดเพื่อขายวิธีการไลฟ์สด ต่างกันและไม่เหมือนกันเลย เข้าใจคลิปนี้แล้ว รีบแก้ไขตนเอง ใครยังทำนายหน้า TikTok ไม่เป็นแบบมืออาชีพฝากครับ TikTok Series ขายได้ทุกวันตะกร้าหนึ่งตรงนี้เลย อยากทำเป็นครับ 37 บาทของคุณทำให้คุณเก่งขึ้นได้เป็นแบบมืออาชีพ ใครแก้กรรมไม่ได้ใครช่องพังไปดูครับ แก้กรรมช่องพังตะกร้าหนึ่งก็37 บาทเหมือนกัน รวมแล้วก็70 กว่าบาทซื้อไปเรียน แล้วคุณจะไม่ถูกหลอกและทำอาชีพนายหน้าเป็นแบบมืออาชีพ มีไลฟ์สดทุกวันตอนเที่ยงแวะเข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้นะครับ